สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว Genshin ทั้งหลายนะครับอยู่กับผมช่อง Gennorag นะครับผมเป็นช่องช่องใหม่เพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมและนี่ก็เป็นคลิปคลิปแรกของผมนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเนาะสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับผมผมจะมาบอกนะครับผมว่าคนที่ใช้ดาบ Jade เนี่ยควรเหมาะที่จะเล่นกับ artifact ไหนมากกว่ากันนะครับผมแบบมีหลายคนนะบอกว่าให้เล่นสอง Gladiator บ้างสอง Blizzard หรือไม่ก็แบบเล่นสี่ Blizzard ไปเลยบ้างนะครับผมหรือว่าบางคนก็ยังพูดว่าแบบสอง Noblesse สอง Blizzard เนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปคลิปนี้นะครับผมเราจะมาไขข้อสงสัยนี้กันนะครับผมว่าอันไหนเนี่ยมันดีที่สุดแล้วมันแรงที่สุดแล้วมันคุ้มที่สุดกันนะครับผมเชิญรับชมได้เลยครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาลองเริ่มกันที่ stat ตามนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นดาบ Jade นะครับอัตราคริสี่สิบสี่จุดหนึ่งเนาะแล้วก็ flag เนี่ยจะเป็น Gladiator สอง แล้วก็ Blizzard Slayer อีกสองนะครับซึ่งเป็น flag ที่คนค่อนข้างที่จะเล่นเยอะนะกับดาบ Jade นะครับมีอัตราคริกับความแรงคริที่ผมทำได้เนาะแล้วก็การฟื้นฟูพลังงานครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคนะครับผมสำหรับ flag ประมาณนี้นะสำหรับพวกรายละเอียดแต่ละชิ้นก็เพื่อนๆลองไป pause ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับผมพรสวรรค์ก็อัพอยู่ที่สิบ สิบ สิบนะครับผมเต็มที่หมดแล้วนะลงมงให้สามมงเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปลอง test กับเจ้าตัว Rune Guard ดูนะครับผมว่า ulti เนี่ยมันจะแรงแค่ไหนเนาะสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับผมผมจะ test ให้ดูหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโจมตีธรรมดาชาร์จโจมตีนะครับแล้วก็ ulti เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันที่ ulti ก่อนนะครับก็สำหรับตัวที่ผมใช้นะครับจะมี Ayaka ล้อเป็นตัว test นะครับแล้วก็จะมีดิโอนาแล้วก็โมนานะครับผมซึ่งดิโอนาเนี่ยเอามาเพื่อที่จะเอาแค่อัตราคี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสันพ้องธาตุน้ำแข็งเนาะส่วนโมนาเนี่ยนะครับผมเอามาแค่ทำปฏิกิริยาให้มันติดแช่แข็งเท่านั้นนะครับผมไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเลยนะครับมาดูกันดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นไปนะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับเวลาติดขีเนาะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหกสิบสี่ นะครับถือว่าค่อนข้างเยอะเนาะสำหรับการที่ไม่มีตัว buff ใดๆทั้งนั้นนะครับไม่มีเฉินเหออะไรเลยเนาะก็คือแค่เอาดิโอน่ามาสั่นพ้องนะครับผมแล้วก็เอาโมนา freeze เนาะ damage จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับผมสมกับเป็น ดี พี เอส โน หนึ่งนะครับผมโอเคก็ artifact ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับสองกลากับสองปีศาจเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนไปเซตอื่นกันดูนะครับผม ซึ่งเซตต่อไปนะครับผมที่เราอยู่กันตรงนี้นะฮะจะเป็นเซตสี่ Blizzard Slayer นะครับผมหรือว่าสี่น้ำแข็งที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับซึ่งเซตนี้เนาะผมจะทำอัตราคีแล้วก็ความแรงคีออกมาได้ประมาณเท่านี้เลยครับผมถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันกับอันที่แล้วนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันเนี่ยก็คือเจ้าตัวเนี้ยนะครับผมจะได้อัตราคีที่โคตรที่จะเยอะนะครับผมจะเป็นแบบพุ่งทะลุร้อยไปเลยนะครับผมถ้าเกิดเราสามารถ freeze monster ได้นะครับซึ่งอันนี้แหละนะครับผมคือข้อที่คนเขาจะไปเล่นสอง Gladiator กับสอง Blizzard กันนะครับเพราะว่าคนที่ใช้ดาบ Jade เนี่ยส่วนมากนะครับผมอัตราคีเนี่ยมันจะเกินห้าสิบอยู่แล้วเนาะ ซึ่งพอมันเกิน ห้าสิบ เนี่ยมันทำให้เวลาเราเล่นกับสีน้ำแข็งเนี่ยอัตราคีนะครับผมมันจะพุ่งเกิน หนึ่งร้อย ไป ซึ่งคนเขาก็เลยไม่ค่อยเล่นกันนะครับผมแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมมองว่านะสำหรับผมนะครับสี่ Blizzard Slayer เนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้เลยครับมันแรงเลยครับผมเพราะว่าการที่อัตราคีคุณเนี่ยเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยมันแสดงว่าโอกาสที่จะติด critical เนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้ว damage เนี่ยมันจะไม่แกว่งนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะถึงแม้ว่าคุณอาจจะปั้นมันอาจจะแรงไม่เท่ากับตัว Gladiator สองนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวนั้นเนี่ยมันจะได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ damage มาใช่ไหมล่ะแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมอัตราคีนะมันจะเสถียรกว่านั่นเองนะครับผมก็คือคริทุกดอกนั่นแหละประมาณนั้นนะครับซึ่งตรงจุดๆนี้นะครับผมก็แล้วแต่คนที่ชอบเลยนะครับผมว่าชอบที่จะให้มันติดคริแบบถล่มทลายนะครับผมหรือว่าชอบที่แบบให้มันแรงนะแต่ว่าอาจจะแบบไม่ติดคริบ้างติดคริบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งสำหรับผมเนี่ยส่วนตัวนะผมมองว่าถ้าไปตีบอสเนี่ยผมมองว่าสอง Gladiator เนี่ยอาจจะดีกว่านะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดแบบไปลง Abyss ไปอะไรแบบสำรวจเมืองเที่ยวเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมองว่าสีน้ำแข็งเนี่ยค่อนข้างที่จะ work นะครับผมเพราะว่ามันได้อัตราคีที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะถ้าเกิดหากว่าคุณ freeze มอนได้นั่นเองนะครับ โอเคครับผมเราพูดมากันมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดู damage กันนะครับผมว่าที่สี่ Blizzard Slayer เนี่ยทำได้จะประมาณเท่าไหนนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับผมเห็นไหมมันจะติดคริทุกดอกเลยนะครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบแปด นะครับผมอาจจะเบากว่าทางเซตของ Gladiator สอง Blizzard สอง นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ทดแทนมาได้ก็คือการที่ติดคริทุกดอกที่ ulti ออกไปนั่นเองนะครับผมคือมันแล้วแต่คนจริงๆนะครับผมว่าชอบแบบไหนนะแต่ในส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าเซตเนี่ยนะครับผมค่อนข้างที่จะเป็นเซตที่ชัวร์มากกว่านะครับผมก็คือใครที่อยากได้อัตราคริที่แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆเนี่ยผมแนะนำว่ามาเซตนี้ก็ได้นะครับผมคือผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะชัวร์กว่านั่นเองนะครับผมสำหรับเซตสี่ Blizzard Slayer นะครับ โอเคนะครับผมมาถึงในเซตสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเนาะสำหรับเซตนี้นะครับผมจะเป็นเซตของทาง No Base สอง และก็ Blizzard สอง นั่นเองนะครับผมซึ่งเซตนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมสำหรับ No Base สอง เนี่ยเพราะว่ามันจะได้ทางส่วนของความแรง ulti มานั่นเองนะครับแต่สำหรับเซต No Base ของผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมฟาร์มมาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมความแรงคิมันอยู่ที่แบบสองร้อยสิบเก้าเองนะครับผมถือว่าไม่ค่อยเยอะเนาะแล้วก็เนี่ยการฟื้นฟูพลังงานผมค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมแค่เอาลองมาให้ดูนะว่ามันแรงกว่าหรือเปล่านะครับสำหรับเซตสอง Noblesse สอง Blizzard Slayer นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยครับผมจะเห็นว่าเซตนี้นะครับผมไม่ติดคีเลยนะครับตอนแรก <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดติดคีเมื่อไหร่นะครับผมจะแรงกว่าทุกเซตที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามีทางเซตของ No Base เข้ามาช่วยนั่นเองนะครับซึ่งผมมองว่าอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมเพราะว่า Ayaka เนี่ยเขาเด่นในทางของ ulti อยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดใช้เซตสอง No Base สอง Blizzard เนี่ยค่อนข้างที่จะ perfect เลยนะครับผมถ้าเกิดใครที่ใช้ดาบ Jade เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูการโจมตีปกติของทางน้อง Ayaka บ้างนะครับผมว่าสามเซตนี้ความแรงมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเชิญรับชมได้เลยครับ ก็มาถึงในช่วงบทสรุปนะครับผมสำหรับผมนะผมมองว่าเซตที่แรงที่สุดเนี่ยคือเซตสอง No Base สอง Wizard นะครับผมสองเซตนี้จะเป็นเซตที่แรงที่สุดแล้วนะครับสำหรับคนที่ใช้ดาบ Jade นะแต่ว่าเซตที่ผมว่า damage เนี่ยแบบคงที่ที่สุดนะครับผมแบบเอาไปใช้ได้เรื่อยๆเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นสี่ Blizzard นะครับผมเพราะว่าผมมองว่าสี่ Blizzard เนี่ยมันไปได้กับทุกที่เลยนะครับผมแล้วอัตราคีเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือมันแบบแรงอ่ะนะครับผมคือบางอันน่ะถ้าเกิดแบบเป็นสอง No Base สอง Blizzard ใช่ไหมมันอาจจะแบบมีบางครั้งที่มันไม่คีนะครับผมทำให้ damage เนี่ยมันลดลงนะครับแต่ว่าคนที่ใช้สี่ Blizzard เนี่ยมันจะแบบ damage มันจะคงที่นะครับผมก็เลยมองว่าอยู่ที่คนนะครับผมว่าอยากได้แบบไหนเนาะแล้วก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับผมว่าคุณปั้นอัตราคีเนี่ยได้เยอะแค่ไหนนะครับผมถ้าเกิดสมมุตินะว่าคุณปั้นสอง No Base กับสอง Blizzard เนี่ยได้อัตราคีที่แบบเยอะมากนะครับผมแบบแปดสิบบวกเนี่ยคุณก็ใช้อันนั้นไปก็ได้นะครับก็สำหรับคลิปคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมอันนี้เป็นคลิปแรกของช่องผมนะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมโอเค ไปแล้วครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากที่มารับชมนะครับ